ภาคใต้มีเนื้อที่รวมกว่า สี่สิบสี่จุดสอง ล้านไร่ คิดเป็น สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งประเทศ ประชากรประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านคน เน้นสัดส่วนผู้สูงอายุ วัยเด็กมีจำนวนลดลง ทำให้กำลังแรงงานน้อยลงตามไปด้วย คนภาคใต้ส่วนใหญ่อยู่ในภาคเกษตรกรรม การทำประมง แต่ก็มีหลายปัจจัยที่ส่งผลกระทบ ภาคการท่องเที่ยวเริ่มมีบทบาทมากขึ้น แต่รายได้ยังกระจุกตัวในพื้นที่ยอดนิยม ซึ่งวิกฤตโควิดได้รับผลกระทบ เกิดการว่างงาน แม้เริ่มฟื้นตัว แต่ยังเป็นคำถามถึงอนาคตชีวิตที่มั่นคงต่อจากนี้ ในมิติสิ่งแวดล้อม ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กระทบต่อทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ของลุ่มน้ำ ป่าเขา พื้นที่ชุ่มน้ำ แม่น้ำ ทะเลสาบ ทั้งยังถูกคุกคามจากปัจจัยการบุกรุกพื้นที่ทำเกษตร กิจกรรมทางเศรษฐกิจ และปัญหาขยะ ธนาคารโลกพบว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอัตราความยากจนในชนบทสูงกว่าชุมชนเมือง สามเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับประชากรไทยที่อยู่ใต้เส้นความยากจนเพิ่มขึ้น หกจุดเจ็ด ล้านคน จาก สี่จุดแปด ล้านคน และภาคใต้มีอัตราความจนเพิ่มขึ้นที่สุด เป็นครั้งแรกในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ หนี้สินเฉลี่ยครัวเรือนภาคใต้สูงขึ้นเกือบเท่าตัวในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ขณะที่มิติสาธารณสุข ภาคใต้ยังขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ ยังมีผู้เข้าไม่ถึงบริการ มีอัตราเจ็บป่วย โรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หลอดเลือดสมอง มะเร็งสูง สำหรับกลุ่มเกษตรกรคนรุ่นใหม่เริ่มตื่นตัว กลับมาอยู่บ้านเกิด แต่โจทย์สำคัญคือทำอย่างไรให้เกิดการเชื่อมต่อ เกิดรายได้หมุนเวียน และกระจายรายได้ที่ทั่วถึง สร้างความมั่นคงด้านวิถีวัฒนธรรม การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนให้กับคนในพื้นที่ได้จริง